จริงๆอ่ะคิดว่าจะไม่ออก 4-5 วันเท่านั้น แต่ได้ไปต่อเรื่อยๆ ขับไปเกือบ 8,000 ไมล์อ่ะ 12,500 กว่ากิโลทั้งหมด รอบ ขึ้นฟลอริดาตั้งแต่วันที่ไปฟลอริดาทุกคนเพิ่งได้เรียโต้เนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ จะได้ไปต่อด้วย แต่ว่าเดี๋ยวเจ้านายบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้บอกอาจจะได้พักแค่วันวันครึ่งเท่านั้นแหละ คนก็เลย กำลังขับรถกลับ บ้านเดี๋ยวดู เก็บของเสร็จอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว ทุกรู้ไหม ทุกครั้งอ่ะ เวลา ขับทรัคอ่ะ ทุกครั้งที่เวลาขับทรัคอ่ะ แล้ว เขามาเปลี่ยนยางอะไรไม่รู้เนี่ย แล้วแบบกำลังช่วงกลับบ้านอ่ะ แล้วต้องมาขับรถส่วนตัว โอ้โห จะบอกอะไรให้เลยว่า ความรู้สึกเหมือนพวงมาลัยแบบเบาวิ่ง เหมือนรถแบบกลายเป็นรถจิ๋วไปเลยอะ รถเล็กไปเลยอะ ที่ ศูนย์จอดหัวลากก็จะมีห้องน้ำสาธารณะแบบนี้ทุกคน เป็นห้องน้ำตู้ ก็ แวะเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึง นั่นกระเป๋าเป้เรา เป็น backpack ชนิดพิเศษที่ ใส่ของบรรจุได้ เป็นเดือนเลย backpack มันจะมีหลายเกรดไง Backpack แบบ short trip อะไรเงี้ย ได้ใส่ของได้7 วันใส่ของได้3 วันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือมีช่องทุกอย่างพิเศษหมด ซึ่งเราซื้อมาในราคาที่เราได้ส่วนลด โชคดีมากเลย เราได้ gift voucher มา ประมาณ2เหรียญแต่ราคาเต็มมันจริงๆอ่ะเกือบ500เหรียญ แต่เราซื้อได้แค่ประมาณ300กว่าเหรียญของ Osprey ทุกคน นี่คือ backpack ของเราสีแดง เราชอบสีแดงไง เออ ดูรถสิ ยังเป็นสีแดงเลย ศูนย์จอดรถ ดูรถฟอร์ดคันนี้คลาสสิกมาก ดูดิ อันเนี้ยคือรถที่เราเห็นเนี่ย ตามคนก็ขับแบบ classic style เงี้ยแหละ คนเล่นรถนู่นนี่เยอะ คนชอบรถอะถึงได้มาทำอาชีพเนี่ย คุณ ไปละ8 วันเต็มรอบนี้ คิดว่าคงหยุดไม่เกิน2 วันอ่ะ จริงๆเพื่อนยังไม่ได้อยากกลับนะ ขอไปต่อแต่พอดีเจ้านายบอกให้พักก่อนแป๊บนึง ก็ดีเหมือนกันจะได้กลับไปเอากับข้าวข้าวหมดแล้วทรัพยากรทุกอย่างหมดเลย กลับไปนอนบ้านกันดีกว่า ดูสิ ซิ่งไปเลย1 ชั่วโมงเต็มขับรถกลับบ้าน นั่นก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งนะ เนี่ย ป้ายบริษัท นั่นก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งบริษัท ที่มา เท่าไหร่ เห็นไม่ชัด จริงๆมันแปะข้างบนได้เดี๋ยวต้องหาที่มาแปะเป็นฐานมันมีฐานแปะไงแบบนี้มองไม่เห็น โอ้คนต้องปิดไลฟ์ก่อนแล้วแหละมันมองไม่เห็นชัดไม่อยากถือโทรศัพท์เพราะเดี๋ยวต้องเข้าในเมืองไงคิดว่าเดี๋ยวจะเข้าไปที่ไทยทาวน์ทุกคนเดี๋ยวเป็นไลฟ์ให้ดูกันต่อดีกว่าที่ไทยทาวน์เพราะว่าจะเข้าไปซื้อของทำชาบูกลับไปทำชาบูกินที่บ้านวันนี้ต่อเดี๋ยวนะสักวันครึ่งชั่วโมงขออนุญาตไปติดที่นี่ก่อนไปติดที่ตั้งฐานโทรศัพท์ดีๆก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาขับรถเข้าไปในไทยทาวน์กันเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวจะแวะซื้อของที่ไทยทาวน์ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาไลฟ์ใหม่นะโอเคขอเวลาครึ่งชั่วโมง